เล่าเรื่องหลอน Channel ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ถ้าพร้อมแล้วผมขอให้ทุกคนปิดห้องปิดไฟ แล้วไปฟังพร้อมกันเลยครับ เสื้อผ้าคือหนึ่งปัจจัยที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตของมนุษย์และในกระแสสังคมที่โอบอุ้มไปด้วยวิวัฒนาการของความก้าวหน้า เสื้อผ้าอาภรณ์ที่ถูกผลิตออกมาสู่ท้องตลาดมีหลากหลายรูปแบบทั้งที่ทำขึ้นตามความนิยมของยุคสมัยและทำขึ้นเพื่อปรับให้สวมใส่สบายตามโจทย์ของผู้บริโภคแต่ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าแบบใด สิ่งที่คนส่วนใหญ่กังวลก่อนตัดสินใจหาซื้อนั่นคือราคาที่อาจจะถูกหรือแพงตามแต่ยี่ห้อของเสื้อผ้านั้นๆเช่นเดียวกันกับมิวและครีม สองสาวโรงงานเพื่อนสนิทผู้มีถิ่นฐานบ้านเกิดจากที่ราบสูง พอเรียนจบทั้งคู่ก็จับรถทัวร์พาตัวมุ่งเข้าสู่เมืองใหญ่ เพื่อทำงานหาเงินตามกระแสของโลกที่หมุนเวียนไปตามธรรมชาติเงินเดือนที่ได้รับหลังจากส่งเสียที่บ้าน หักค่าห้องค่ากินแล้ว ก็พอจะเหลือได้บ้างนิดหน่อย ด้วยว่าเป็นคนถูกสอนให้รู้จักมัธยัสถ์มาตั้งแต่เด็กทั้งมิวและครีมจึงไม่ค่อยเสียเงินฟุ่มเฟือยให้กับอะไรไม่จำเป็นเท่าใดนักแต่ผู้หญิงกับความงามเป็นของคู่กัน การจะให้ตัวเองสวมเสื้อผ้าสีซีดไปตลอดก็เป็นไปไม่ได้ ครีมจึงมักไปเดินตลาดนัดเพื่อหาซื้อเสื้อผ้าบ้างเมื่อมีโอกาสและส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นสินค้ามือสองเท่านั้นที่ครีมจะซื้อเหตุผลก็เพราะราคาถูกและบางครั้งอาจจับได้ของมียี่ห้อซึ่งปกติจะราคาแพง และวันนี้ก็เช่นกัน หลังจากเลิกงานแล้ว ครีมชวนมิวไปเดินตลาดเช่นเคย และมิวก็ไม่ปฏิเสธเพราะเธอชอบเที่ยวอยู่แล้วเพื่อนสาวเดินจับมือกันผ่านร้านนั่นร้านนี่อย่างเพลิดเพลิน และแล้วสายตาของครีม ก็ไปสะดุดเข้ากับร้านขายเสื้อผ้ามือสองร้านหนึ่งโดยบังเอิญ เอ๊ะนั่นร้านมาเปิดใหม่หรอมาคราวก่อนไม่เห็นมีเลยนี่นา ครีมเปยออกมาเบาๆไหน มิวถามอย่างสงสัย และเมื่อมองตามปลายนิ้วที่ชี้ชวนให้ดูของครีม เธอก็เห็นว่ามีร้านขายเสื้อผ้าใหม่เปิดอยู่ตรงหัวมุมตลาดป้ายร้านทำจากไวนิล เขียนด้วยตัวอักษรขนาดใหญ่บอกอย่างชัดเจนว่าเสื้อผ้าร้านนี้ทุกชิ้นเป็นของมือสอง และทำให้ทั้งคู่ตาลุกวาว คือข้อความที่ถูกไฮไลท์จนโดดเด่นเป็นสง่า99 บาททุกตัว สองสาวเพื่อนสนิทหันมาสบตากันยิ้มยิ้มก่อนจะพยักหน้าจูงมือกันตรงไปที่ร้านทันที พอก้าวเข้าไปในร้าน ทั้งคู่ก็ต้องเผลออุทานออกมาเพราะความตื่นตาตื่นใจ ราวเหล็กที่มีเสื้อผ้าเนื้อดีนับร้อยๆตัวแขวนแน่นขนาดไว้นั้น เพียงแค่สัมผัสเนื้อผ้าและพลิกดูป้ายโลโก้ มันก็บอกได้ว่าเสื้อผ้าพวกนี้ มีราคาสูงแค่ไหนหากเป็นของใหม่ นี่ไอ้หมิวแกดูนี่สิตัวนี้ฉันเคยเห็นในเน็ตเกือบ 2,000 เลยนะแก ครีมพูดพลางชูเสื้อยืดยี่ห้อดังตัวหนึ่งขึ้นให้เพื่อนสนิทดูมิวทำตาโตทันทีเมื่อได้เห็น ไม่เพียงแค่นั้นเกือบ10ตัวที่ทั้งสองสาวชี้ชวนกันดูล้วนเป็นของมีราคา ที่สุดวันนี้ทั้งคู่ก็ได้เสื้อผ้าติดไม้ติดมือกลับบ้านหลายชุดโดยที่ควักเงินไม่ถึง 1,000 บาทด้วยซ้ำแต่มีเสื้อตัวหนึ่งที่ครีมดูจะชื่นชอบเป็นพิเศษมันเป็นเสื้อมัดย้อมธรรมดา เสื้อผ้าค่อนข้างเก่าแต่เธอกลับรู้สึกพึงพอใจเป็นอย่างมากมิวบอกตั้งแต่อยู่ในร้านแล้วว่าเสื้อตัวนี้ไม่สวยแต่ครีมก็ยังซื้อมาโดยบอกว่าเธอชอบมันมากกว่าตัวอื่นๆที่ซื้อครีมชอบเสื้อตัวนั้นขนาดที่ว่าพอกลับถึงห้องเธอก็รีบอาบน้ำอาบท่าแล้วสวมเสื้อตัวนั้นทันที แม้มิวจะทักท้วงทัดทานว่าควรจะซักก่อน เพราะไม่รู้ว่าจะมีเชื้อโรคที่หมักหมมอยู่มากมายแค่ไหน แต่ครีมก็ไม่ฟังเธอยังคงสวมเสื้อตัวนั้นด้วยท่าทางที่มีความสุข ระวังเหอะแกจะเป็นขี้กากบอกให้ซักซักก็ไม่เชื่อ ไม่เป็นไรอยากฉันยอมต่อให้ฉันต้องตายฉันก็จะใส่เสื้อตัวนี้ มิวหันควับทันทีเมื่อได้ยินเพื่อนสาวพูดแบบนั้น แล้วเธอก็ต้องตกใจขยี้ตารัวๆเพราะเหลือไปเห็นเงาสะท้อนของครีมจากโต๊ะเครื่องแป้ง คนที่สวมเสื้อตัวนั้นไม่ใช่เพื่อนเธอ เงาสะท้อนนั้นเป็นผู้ชายที่เลือดท่วมตัว แต่ก็เพียงแวบเดียวเท่านั้น เมื่อเธอขยี้ตาแล้วดูอีกครั้งผู้ชายคนนั้นก็หายไป เงาสะท้อนกลับเป็นเพื่อนเธอเช่นเดิม เป็นอะไรท่าทางอย่างกับเห็นผี ครีมถามเมื่อเห็นอากับกิริยาแปลกๆของเพื่อน มิวนิ่งไปครู่แล้วส่ายหน้าปฏิเสธ อาหารค่ำวันนั้น สองสาวซื้อกับข้าวสำเร็จมาจากตลาดมันก็เหมือนกิจกรรมที่พวกเธอทำด้วยกันทุกเย็น เมื่อเลิกงานทั้งสองก็มานั่งกินข้าวด้วยกันแต่วันนี้มันแปลกไป เพราะอาหารหลายอย่างที่ครีมซื้อกลับมานั้น มิวไม่เคยเห็นเพื่อนสาวกินเลยสักครั้งปกติครีมเพื่อนของเธอคนนี้เป็นคนรักสุขภาพอาหารส่วนใหญ่จะเน้นพวกผักและผลไม้แต่วันนี้ครีมกลับซื้อกับข้าวที่เน้นเหนือมาล้วนๆทั้งลาบแกงอ่อม ลู่ ซึ่งครีมเคยบอกว่าไม่ชอบกินอะไรพวกนี้เพราะมันเหม็นคาวค่ำคืนนี้ครีมซุดเลือดสดๆจากลู่ในชามจนเกลี้ยง อีกทั้งท่าทางก็ยังแปลกไป จากสาวน้อยเรียบร้อยน่ารักครีมกลับนั่งชันเข่าขึ้นข้างหนึ่ง จ้วงกินอาหารตรงหน้าอย่างตะกะมุมมามแถมยังเคี้ยวข้าวแจ๊บๆเสียงดังดังคนไร้มารยาทซึ่งครีมไม่เคยเป็น วันนี้แกเป็นอะไรอ่ะทำไมกินมุมมามแบบนี้ มึงอย่าเสือกกูหิว มิวถึงกับสะดุ้งผวาเมื่อเพื่อนรักตอบกลับด้วยถ้อยคำหยาบคายตลอดหลายปีที่รู้จักกันมาตั้งแต่เรียนมัธยมแค่จะอุทานออกมาเป็นสัตว์เลื้อยคลานครีมยังไม่เคย แล้วไฉนวันนี้เพื่อนเธอจึงพูดจาหยาบคายเช่นนี้เล่าอีกทั้งสีหน้าแววตาขึงโกรธที่จ้องเธอนั้นก็ทำให้มิวขนลุก แกเป็นอะไรหรือเปล่าคิม มิวละล่ำละลากถามด้วยความเป็นห่วง ครีมที่จ้องเขม็งตาแข็งกร้าวนั้นก็เหมือนจะรู้ตัว เธอทำหน้าฉงนเล็กน้อยก่อนจะก้มหน้าก้มตากินข้าวต่อไป มิวเริ่มรู้สึกแปลกๆกับอาการของเพื่อนสนิทแต่ยังสงบปากสงบคำไม่พูดอะไรออกไป ในใจนั้นปักธงแล้วว่ามีบางอย่างแฝงอยู่ในร่างเพื่อนสนิทคนนี้ของเธอเป็นแน่ เมื่อกินข้าวเย็นกันเรียบร้อยแล้ว มิวขอตัวกลับห้องพักของเธอ ซึ่งอยู่ชั้นเดียวกันแต่ถัดไปอีกห้องหนึ่งครีมไม่เอ่ยตอบหรือบอกลาเลยสักคำ มิวเห็นแต่เพื่อนสาวยืนบิดตัวไปมาอยู่หน้ากระจกโต๊ะเครื่องแป้งพลางยิ้มพรายปากก็พร่ำอยู่แต่คำเดิมๆสวยสวยจังเลยสวยสวยมาก ครีมฉันจะกลับแล้วนะอย่าลืมมาล็อกประตูด้วย แต่ครีมไม่ตอบเธอยังคงบิดตัวไปมายิ้มพรายชื่นชมเรือนร่างของตัวเองอยู่เช่นเดิม ไอ้ครีมแกได้ยินหรือเปล่าอย่าลืมมาล็อกประตูด้วยนะ กูรู้แล้ว ครีมหันมาตะคอกใส่มิ้วเสียงดังจนเธอสะดุ้ง จากนั้นเพื่อนสาวก็ปรี่เข้ามาผลักมิ้วออกจากห้อง แล้วปิดประตูใส่หน้าเธอดังโครม มิ้วงงมากกับอาการของเพื่อนสาวที่เปลี่ยนไปแบบนี้จังหวะที่เธอเดินผ่านห้องครีมเพื่อกลับไปยังห้องพักของเธอนั้น มิ้วแอบมองผ่านช่องว่าง ระหว่างผ้าม่านตรงหน้าต่างบานเกล็ดแล้วเธอก็ต้องใจหายวาบขนลุกไปทั้งตัว เมื่อคนที่ยืนอยู่หน้ากระจกนั้น หาใช่มีแต่เพื่อนของเธอคนเดียวไม่แต่กลับมีผู้ชายที่เลือดท่วมตัวอีกคน ยืนโอบกอดเพื่อนของเธอไว้จากด้านหลัง อีกทั้งกิริยาท่าทางที่ทำอยู่นั้นก็ช่างน่าเกลียดยิ่ง ผู้ชายแปลกหน้าคนนั้น ลูบไล้ไปตามเรือนร่างที่ยืนทำตาเหม่อลอยของครีมอย่างลามกทั้งบีบทั้งเค้นราวกับอยากให้ร่างกายผอมบางสะโอดสะองของครีมแหลกคามือ ราวกับผู้ชายคนนั้นรู้ตัวว่ามิวแอบมองอยู่ มันหันมามองเธอช้าๆแล้วเผยอปากยิ้มหยิ่งฟันน่าเกลียดจู่ๆไฟในห้องของครีมก็ดับพรึบทุกอย่างมืดไปหมดมองไม่เห็นสิ่งใด มิวยังคงแนบหน้าชิดกับบานเกล็ดและเรียกชื่อเพื่อนสาวด้วยความเป็นห่วง ครีมแกเป็นอะไรหรือเปล่าครีม ฉับพลันไฟในห้องก็สว่างวาบขึ้นแต่ภาพเบื้องหน้าทำให้มิวต้องตกใจขวัญกระเจิง เมื่อจู่ๆครีมมายืนจ้องหน้าเธอระยะประชิดแถมยังทำหน้าตาน่ากลัวอย่างที่สุดถลึงตาเบิกโพรงอ้าปากกว้าง แลบลิ้นเลียกระจกบานเกล็ดแพรบๆและส่งเสียงครางฮือๆอย่างพอใจ มิวตกใจสุดขีดผวาถอยครูดเธอสาวเท้าถอยหลังอย่างลืมตัว ทำให้ผงะหงายร่างหลุดจากขอบระเบียงที่สูงเพียงเอวเสียงโครมสนั่น เมื่อร่างของมิวลอยลงมากระแทกกับหลังคารถที่จอดอยู่หน้าหอพักเดชะบุญที่ห้องของเธออยู่ชั้น 4ระยะความสูงนั้นจึงไม่ทำให้เธอเสียชีวิตแต่ก็เจ็บหนักถึงกับสลบไสล กระดูกซี่โครงหักหลายซี่อีกทั้งกระดูกต้นขาก็ยังหักทั้งสองข้าง วัยรุ่นที่นั่งดื่มเหล้ากันอยู่หน้าหอต่างก็ตกอกตกใจ เพราะจู่ๆก็มีคนร่วงลงมาจากชั้นบน และเมื่อเห็นว่ายังหายใจอยู่ จึงรีบโทรตามรถพยาบาลทันที ไม่นานมิวก็ถูกส่งตัวไปรักษาอย่างเร่งด่วน เธอหมดสติไม่รับรู้อะไรจนกระทั่งบ่ายของอีกวัน มิวไอ้มิวตื่นเถอะ เสียงใสๆเล็กๆแว่วมากระทบโสตประสาทมิวค่อยๆเผยอเปลือกตาขึ้นอย่างยากลำบากและเมื่อสายตาปรับให้รับภาพเห็นปกติแล้วเธอก็เห็นว่าผู้ใดที่มาเรียกเธอเมื่อครู่ ครีม มิวเรียกชื่อเพื่อนเสียงแหบแห้ง ครีมยิ้มน้อยๆลูบศีรษะเพื่อนเบาๆอย่างเอ็นดูรักใคร่ แต่จู่ๆรอยยิ้มของครีมนั้น มิวรู้สึกว่ามันช่างเต็มไปด้วยกระแสแห่งความเศร้าสร้อย เจ็บมากไหมแกฉันขอโทษ ครีมบอกด้วยน้ำเสียงเศร้า เจ็บสิแต่แกจะมาขอโทษฉันเรื่องอะไร ฉันขอโทษที่ไม่เชื่อคำพูดแก จนทำให้แกต้องเจ็บหนักแบบนี้แล้วฉันยัง พูดได้แค่นี้ครีมก็ร้องไห้ออกมา มิวแปลกใจกับคำพูดนั้นของเพื่อนเพราะว่าเธอเพิ่งฟื้นจากอาการสลบสลายหลายชั่วโมง สมองจึงยังไม่อาจประมวลผลอะไรให้กระจ่างได้ แกหิวอะไรไหมอยากกินอะไรหรือเปล่า ฉันจะไปซื้อให้ ครีมปาดน้ำตาที่อาบสองแก้มขาวผ่องนั้นแล้วบอกยิ้มยิ้ม มิวพยักหน้าน้อยๆเป็นเชิงบอกให้เพื่อนรับรู้ครีมก้มลงมาจูบหน้าผากเพื่อนอีกครั้ง ก่อนจะหันหลังเดินออกจากห้องไป มิวสะดุ้งใจกับจูบนั้นปกติเธอทั้งสองสนิทกันมากจนกระทั่งสามารถโอบกอดจูบแก้มจูบหน้าผากกันโดยไม่ต้องขัดเขินแต่จูบครั้งนี้มิวสัมผัสไม่ได้ถึงความอบอุ่นเหมือนเช่นเคย มันกลับมีไอเย็นๆแปลกๆที่แผ่ออกมาให้เธอรับรู้จนขนลุกไปทั้งร่าง เธอนอนคิดอะไรเพลินๆอยู่สักพักก็ผล็อยหลับไปอีกครั้ง แล้วในห้วงนิทรานั้นเธอก็ยังฝันประหลาด ในฝันเธอพบว่าตัวเองอยู่ในสถานที่มืดและเย็นเพียงลำพังเธอไม่รู้ว่านั่นคือแห่งหนตำบลใด เธอเพียงเดินไปเรื่อยๆไม่รู้ทิศทางแต่ในใจกลับรับรู้ว่า จะเดินไปยังอีกสถานที่หนึ่งแต่ไม่รู้ว่าที่ไหน ความรู้สึกมันบอกแค่ว่าจะเดินไปเพียงเท่านั้น แล้วจู่ๆก็เกิดลำแสงสว่างวาบส่องลงมาจากด้านบน แสงตกกระทบกับร่างของใครคนหนึ่ง ซึ่งเดินนำหน้าเธออยู่ไม่ห่าง เพียงแวบแรกที่เธอเห็นจำได้ทันทีว่านั่นคือครีมเพื่อนสนิทของเธอนั่นเอง ครีมแกจะไปไหนรอฉันด้วย มิวร้องเรียกเพื่อนสาวอยู่หลายครั้งพลางออกแรงวิ่งตามแต่ครีมกลับไม่หันมามองเธอเลย ยังคงก้มหน้าก้มตาเดินไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น ครีม ครีม ครั้งนี้ได้ผล เธอหยุดกึกอยู่กับที่แต่ยังไม่หันกลับมา มิวรีบสาวเท้าเข้าไปหาทันที เมื่อถึงตัวเธอคว้ามือเพื่อนสาวรั้งให้หันกลับมาแล้วถามขึ้น ครีมแกจะไปไหน ฉันต้องไปแล้วฉันขอโทษนะมิวที่ต้องทิ้งให้แกอยู่คนเดียว ครีมตอบสีหน้าเศร้า ไป ไปไหน ไปในที่ของฉัน ครีมร้องไห้สะอึกสะอื้นออกมาอย่างน่าเวทนา มิวรั้งเพื่อนเข้ามาสวมกอดปลอบโยน และร้องไห้ตามไปด้วย ไม่เป็นไรนะครีมอย่าร้องไห้เป็นอะไรบอกฉันสิแกจะไปที่ไหนกลับบ้านหรอ ครีมไม่ตอบเธอเอาแต่ร้องไห้สะอึกสะอื้น มิวรู้สึกสงสารเพื่อนจับใจ ไม่เข้าใจว่าเพื่อนสาวของเธอเป็นอะไร ใครหรืออะไรที่ทำให้เธอสะเทือนใจ จึงได้ร้องห่มร้องไห้มากมายขนาดนี้แต่แล้วมิวก็ต้องขนลุกวาบเมื่อเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งยืนยิ้มเลือดท่วมตัว อยู่ห่างจากเธอและครีมเพียงเมตรเดียวผู้ชายคนนั้นสวมเสื้อมัดย้อมตัวที่ครีมซื้อมา เลือดสดๆสีแดงข้นไหลชโลมอาบเสื้อจนแดงฉานไปหมดแล้วจู่ๆชายคนนั้น ก็เอื้อมมือมาคว้าข้อมือแล้วกระชากอย่างแรง ร่างของครีมพาออกจากอ้อมกอดแล้วผู้ชายคนนั้นก็กระชากลากถูไปกับความมืดเบื้องหน้า เสียงร้องโหยหวนปานจะขาดใจของเพื่อนสาว ดังก้องสะท้อนไปมาน่าสงสาร มิวพยายามวิ่งตามแต่ก็ไม่ทัน รอบตัวเธอนั้นมีเพียงความมืดมิดเท่านั้น เธอสะดุ้งตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองยังคงนอนอยู่บนเตียงคนไข้เช่นเดิม เหลือบมองไปข้างเตียงก็เห็นแม่ของเธอนั่งมองด้วยสายตาเป็นกังวล เจ็บไหมลูก แม่ไอ้ครีมล่ะกลับไปแล้วหรอ เมื่อได้ยินคำถาม แม่ของเธอหน้าสลดลงทันที แล้วมิวก็ได้ยินข่าวร้าย ที่ทำให้ใจของเธอแทบขาดลงตรงนั้น ครีมตายแล้ว แม่บอกว่าคืนเดียวกันกับที่มิวตกจากระเบียงจนต้องเข้าโรงพยาบาล ทางเจ้าหน้าที่และเจ้าของหอพักเข้าไปที่ห้องของครีมเพื่อสอบถามเรื่องราว เรียกอยู่นานก็ไม่มีเสียงตอบ จึงได้เปิดประตูเข้าไปเพราะไม่ได้ล็อก และภาพที่เห็นนั้นทำให้ทุกคนต้องตกตะลึง ครีมนอนเหยียดยาวอยู่กลางห้องในสภาพเลือดท่วมตัว เธอใช้มีดทำครัวปาดคอตนเองจนเกือบขาด เลือดสดๆไหลออกจากปากแผล จนนองพื้นส่งกลิ่นคาวคระคลุ้ง เสื้อมัดย้อมที่ครีมใส่ ถูกชโลมไปด้วยเลือดจนแดงฉาน มิวร้องไห้โฮเมื่อได้ยินเช่นนั้น พอตั้งสติได้จึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้แม่ฟัง หลังจากนั้น2 อาทิตย์ พอมิวออกจากโรงพยาบาล เธอก็ให้แม่พาไปทำบุญให้กับเพื่อนรัก จากนั้นก็ลาออกจากงาน แล้วย้ายกลับไปอยู่บ้านนอก ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา มิวไม่เคยซื้อของมือสองมาใช้อีกเลย เป็นยังไงบ้างครับ กับเรื่องที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในคืนนี้ ขอบคุณเรื่องเล่าจากคุณไตรโศก สำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรก ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับใครมีเรื่องเล่า สามารถส่งมาได้ที่แฟนเพจ Facebook เล่าเรื่องหลอน Channel สำหรับเล่าเรื่องหลอนในคืนนี้ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ